ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกในช่วงที่สองค่ะ ยุคสมัยนี้นะคะเป็นยุคที่ใครๆค่ะก็มีบัตรเครดิตกันทั้งนั้น ยิ่งในยุโรปค่ะผู้คนแทบจะไม่พกเงินสดกันแล้ว และในปัจจุบันค่ะการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ และล่าสุดค่ะที่ประเทศ Sweden เขามีบริษัทผลิตบริษัทแห่งหนึ่งนะคะผลิตอุปกรณ์รุ่นใหม่ออกมาค่ะ ให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต โดยการเชื่อมต่อกับ iPhone หรือว่า iPad เป็นการใช้จ่ายนะคะที่ง่ายดายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหน้าตาของอุปกรณ์อันนี้จะเป็นยังไงค่ะ พูดถึงการใช้งานโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตในปัจจุบันมันช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราจริงๆค่ะ และเราก็สามารถใช้งานอะไรได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสาร ถ่ายภาพ ไปจนถึงการซื้อของออนไลน์ และตอนนี้ค่ะ ใครที่อยู่ในยุโรปเหนือและอเมริกาเหนือ ยังสามารถนะคะจ่ายเงินโดยใช้ credit card ผ่านทางอุปกรณ์ต่างๆของ Apple ได้แล้ว การจ่ายเงินด้วยวิธีนี้ค่ะ จะต้องมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับ iPhone หรือว่า iPad ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่านี้เป็นของบริษัท Izettle ที่เขาอยากให้การใช้จ่ายเงินเป็นเรื่องง่ายดายค่ะ ไม่ว่าจะใช้งานสำหรับธุรกิจเล็กๆ หรือว่ากับบุคคลธรรมดาทั่วไป ความจริงแล้วค่ะ อุปกรณ์อย่างนี้ก็มีให้เห็นในสหรัฐอเมริกามาก่อน เป็นของบริษัท Square แต่ว่ามันรองรับเฉพาะชิปบัตรเครดิตของอเมริกันเท่านั้น ไม่สามารถใช้กับบัตรเครดิตในยุโรปได้ค่ะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะ อุปกรณ์ของ Izettle ก็มีใช้ในร้านกาแฟในกรุงสต็อกโฮล์มประเทศ Sweden แล้ว และได้รับการตอบรับค่อนข้างดีจากลูกค้าหลายคนค่ะ
Kunderna har, det är blandade reaktioner. De flesta är väldigt positiva
มีลูกค้าคนหนึ่งค่ะถึงกับบอกว่า
eh, och tycker det är väldigt häftigt.
มันเป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์มากๆ และ เขารู้สึกตื่นเต้นไปกับมันค่ะ
Men det är vissa som är lite tveksamma för det är för modernt.
The free chip card reader to your iPhone,
Izettle ให้บริการในประเทศ Sweden ตั้งแต่ปลายปีสองพันสิบเอ็ด
and the application automatically launches.
ส่วนในประเทศเดนมาร์ก
Now enter the amount
ฟินแลนด์ แล้วก็นอร์เวย์
and a brief description of the purchase.
มันเพิ่งเปิดตัวไป เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
Insert the buyer's credit card,
ค่ะ
then press Pay.
สำหรับการให้บริการก็ไม่ยุ่งยาก
The phone securely contacts the bank
เลย ค่าอุปกรณ์นะ
and authorizes the payment.
คะอยู่ที่ประมาณ เก้า ร้อยบาท
Take out the card
และทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายค่ะ ก็จะชาร์จประมาณเก้าสิบ
and have the buyer sign to confirm.
สตางค์เท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นการโอนเงินนะคะข้ามประเทศก็อาจจะคิดค่าบริการแพงขึ้นมาหน่อยค่ะ อุปกรณ์นี้ค่ะเป็นการรองรับบัตรเครดิตทุกประเภท แค่เสียบการ์ดในอุปกรณ์แล้วก็เซ็นชื่อบนหน้าจอสัมผัสของ iPhone หรือว่า iPad เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะมีผู้คนกว่า สี่หมื่น คนในยุโรปเหนือได้ลองใช้บริการผ่าน Izettle แล้ว ผู้ก่อตั้งบริษัทแล้วก็เป็นเจ้าของไอเดียเก๋ๆนี้ค่ะก็คือเจคอบเดอเกียที่เริ่มธุรกิจเนื่องจากว่าภรรยาของเขาเองนะคะบ่นเรื่องการจ่ายเงินด้วยเงินสดที่ยุ่งยากเหลือเกิน หลังจากที่เธอค่ะไปเป็นพนักงานขายในงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง และที่นั่นไม่มีอุปกรณ์ให้จ่ายเงินผ่านทาง credit card ทุกอย่างจึงดูวุ่นวายไปหมด ในช่วงแรกๆค่ะ เจคอบได้ติดต่อไปยังบริษัท Square เพื่อให้ส่งสินค้ามายังประเทศ Sweden แต่ว่าอุปกรณ์ชนิดนี้ก็ไม่สามารถใช้ข้ามพื้นที่ได้ค่ะ สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจตั้งบริษัทขึ้นมาเอง และก็ได้รับการตอบรับอย่างดีด้วย
Så förutsatt att du är under femtiofem år så generellt så har vi inga kontanter i plånboken längre.
เจคอบบอกว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ใครๆเห็นแล้วก็อยากได้ค่ะ
Och det är jobbigt att gå till bankomaten och vi vill inte ha kontanter, vi vill inte hantera kontanter.
จึงไม่ใช่ เรื่องแปลก เลย ที่มันกลายเป็นที่นิยมอย่าง รวดเร็ว
Så att det här är ett perfekt alternativ.
มาพูดถึงเรื่องประวัติของพันธบัตรในประเทศ Sweden กันบ้างค่ะ ประเทศ Sweden ถือว่าเป็นประเทศแรกในทวีปยุโรปที่เริ่มใช้พันธบัตรตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ แต่ว่าในตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คนในประเทศนะคะแทบจะไม่ใช้เงินสดกันแล้ว มีเงินสดที่ใช้ในประเทศเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในขณะที่กลุ่มประเทศในยูโรโซนใช้เงินสด เก้าเปอร์เซ็นต์ และสหรัฐอเมริกาค่ะ ใช้เงินสดประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าหลายต่อหลายแห่งนะคะในประเทศ Sweden เขาก็ไม่รับเงินสดเหมือนกัน จะใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตอย่างเดียว หรือแม้แต่การขึ้นรถประจำทางค่ะ ก็ต้องซื้อบัตรนะคะโดยการจ่ายทางบัตรเครดิต หรือว่าจ่ายผ่านทางโทรศัพท์มือถือค่ะ
Vi är ju fortfarande den enda i världen som faktiskt gör det här för, för chip.
เจคอบบอกว่าคนที่ มีอายุต่ำกว่า
Så det är vi förvånade över.
ห้าสิบห้า ปีในประเทศ
Jag menar, vi har ändå varit ute på marknaden i,
คงไม่มีใครพก เงินสดกันแล้ว
i eller folk har känt till oss i över ett år.
ค่ะ และ บางครั้งผู้คนก็ขี้เกียจที่จะไปกดเงินสดออก
Um,
มาจากตู้
så att det, det förvånar vi lite.
ด้วย ในเรื่องความปลอดภัยของอุปกรณ์ชนิดนี้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ามันได้รับการรับรองจาก อี เอ็ม วี ค่ะ หรือว่า Europay Mastercard แล้วก็ Visa ว่ามีมาตรฐานเดียวกับเครื่องรูดบัตรทั่วไป ดังนั้นค่ะลูกค้าทั้งหลายจึงวางใจได้ และในตอนนี้ค่ะ Izettle ยังไม่มีคู่แข่งเลย แต่ว่าอีกไม่นานค่ะ จะต้องมีบริษัทต่างๆ ประดิษฐ์อุปกรณ์ในลักษณะนี้มาช่วงชิงส่วนแบ่งในตลาดอย่างแน่นอนค่ะค่ะ เชื่อว่าอีกหน่อยในประเทศไทยเรานะคะ ก็น่าจะมีคนนำอุปกรณ์ชนิดนี้เข้ามาใช้ด้วย ไม่แน่นะคะ เครื่องรูดบัตรเครดิตแบบว่าเครื่องใหญ่ๆ อาจจะไม่มีใครใช้อีกต่อไปค่ะ เพราะว่ามีแค่อุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ แค่ตัวเล็กๆนี้เชื่อมต่อกับ iPhone หรือ iPad ก็ใช้งานได้แล้ว ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ แล้วช่วงหน้ากลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ